ร้านลับแนะนำโดยเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราคนสระแก้วแท้ๆ ร้านนี้อร่อยหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆการันตีโดยคนสระแก้วที่อยู่ในตัวเมืองตามมาดูกันว่าวันนี้เราจะชิมเมนูไหนบ้าง กุ้งอบชีส โหกลิ่นกุ้งดีมากหอมแบบสุดๆสองสี่หกแปดสิบสิบสองตัวสิบสองตัวโลไซส์ประมาณนี้ โคตรน่ากินเลยอ่ะน้ำลายจะไหล เนื้อแน่นๆน้ำจิ้มแซ่บมาก ชีสพอตัดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะมันนัวดีนะมันนัวแบบละมุนอ่ะอร่อย คุ้มมากเลยโลนึง ว้าวชุดมหาราณีเสียงจะเจียวจ้าวหน่อยนะวันนี้แขกเยอะแขกเยอะ มาปาร์ตี้กับเพื่อนเพื่อนพี่พี่
ดูดีมากอ่ะ โอ้ย
เออโอ้โห
ดู น่ากินมาก
ไข่สดสดนวลนวลกินกับหมูโคตรดี อันนี้น้ำจิ้มหมูกระทะของเขาก่อนโคตรน่ากินเลย น้ำจิ้มเขาออกสไตล์สุกี้อ่ะแต่โคตรเข้มข้นแล้วก็ขอเพิ่มน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย ดีมากเลยการกินหมูกระทะที่อร่อยคืออันเนี้ยต้องผัดกับเตากระทะเลยนี่นี่นี่อันนี้แหละ อืม มันเส้นแบบดีมากอร่อย อันนี้เราไม่ได้สั่งแต่เพื่อนเราสั่งแต่เราได้กินปลากระพงสมุนไพรเดี๋ยวหืม ปลาเขาดีมากเครื่องสมุนไพรอย่างเยอะ อร่อย โอ้ยร้อนมาก อร่อยแป้งเขาทำเองแป้งสดชีสดีมากขอบแบบบางปลาหมึกผัดไข่เค็ม อืมนัวมากอันนี้เป็นเมนูที่คนสระแก้วเขาแนะนำว่าเขากินบ่อยที่สุดหมึกใหญ่หมึกสด อร่อยมากอันนี้อร่อยโหโคตรนุ่มเลยซี่โครงอบน้ำผึ้ง ร่อนออกเลยเลย เปื่อยๆ อร่อยครับ ข้อดีของร้านนี้นะมีตั้งแต่ส้มตำอาหารป่าอาหารญี่ปุ่นอาหารฝรั่งมีครบอย่างเลยเดี๋ยวรอขนมหวานร้านนี้มาได้ทั้งครอบครัวร้านเดียวจบบรรยากาศร้านก็นั่งสบายโล่งๆโปร่งๆโอ้ชอบกินมากอ่ะเงาะกระป๋อง ชอบโหลอ่ะ เครื่องแน่นด้วยครบจบในที่เดียวกัน ของหวานพร้อมของคาวพร้อม มีดนตรีฟังร้านอาหาร ป.เคราทองร้านอร่อยที่มีอยู่จริงในจังหวัดสระแก้วดนตรีเพราะนั่งเพลินๆ